นิทานเรื่อง วันแรกของเด็กหญิงปอปา
วันแรกของการเปิดเรียน คุณแม่ได้เตรียมของทุกอย่างใส่กระเป๋าให้เด็กหญิงปอปา และเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถคันโปรด ระหว่างรถติดไฟแดง คุณแม่ได้สอนเด็กหญิงปอปาให้รู้จักในการข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย และดูสัญลักษณ์ไฟจราจรเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่น เด็กหญิงปอปาปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เดินข้ามถนนด้วยทางม้าลาย ก่อนทานอาหารเราควรล้างมือให้สะอาด มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน เด็กหญิงปอปานั่งฟังคุณครูสอนเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารอย่างตั้งใจ
หิวข้าวจังเลย
เด็กหญิงปอปลาเก่งมากเลยนะครับ หลังทานอาหารเสร็จรู้จักล้างจานของตัวเองด้วย
คุณครูเอ่ยชม เมื่อเด็กหญิงปอปลาทำดี
หลังเลิกเรียนเด็กหญิงปอปารีบเก็บของเพื่อไปรอคุณแม่ที่หน้าโรงเรียนของเธอ เด็กหญิงปอปาเห็นคุณตากำลังจะข้ามถนนจึงได้เข้าไปช่วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำดีนั้นเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในอนาคต และเติบโตไปเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
ลูกแม่นี่เป็นเด็กดีที่สุดเลยนะ